สวัสดีครับ Aczit ที วี กลับมาแล้วครับ กลับมาในสัปดาห์นี้ในที่สุดแล้วนะครับ เราก็มาพร้อมกับสปอนเซอร์ช่องเป็นสินค้าตัวแรกนะครับ ที่ติดต่อเราเข้ามาเพื่อให้โปรโมทกิจการหรือโปรโมทธุรกิจของตัวเขาเอง ซึ่งผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วก็มีหลากหลายสินค้าหลากหลายบริการติดต่อมาให้ Aczit โปรโมทในช่องหลายตัวแล้วนะครับ แต่เผอิญว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมมองเห็นว่าถ้าสินค้าตัวนั้นเขาไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อคนที่ทำ Amazon จริงๆนะครับ ผมก็จะไม่มาพูดคุยให้ แต่ก็อาจจะมีการแนะนำหลังไมค์แต่วันเนี้ยพอเขาได้ติดต่อมาเขาได้นำเสนอมาและเราได้ประชุมกัน ผมมองเห็นแล้วว่าสินค้าตัวนี้นะครับหรือบริการนี้มีประโยชน์ต่อผู้ขายชาวไทยมากๆ เพราะนี่คือปัญหาที่เราแก้กันมาโดยตลอดว่าถ้าสมมุติว่าสินค้าถูกทำลาย เราก็เท่ากับเสียโอกาส แถมยังจะต้องเสียค่าทำลายที่ Amazon จะต้องชาร์จจากเราอีกนะฮะ ฉะนั้นผมเลยรับบริการนี้มาโปรโมทให้เขาแล้วก็มาแนะนำวิธีการใช้งาน แถมยังไม่พอนะครับ บริการตัวนี้นะครับเป็น partner กับ Amazon แบบ Official เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยข้อมูลของ Account อะไรต่างๆ พวกนี้ทุกคนไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะรั่วไหลออกไปที่ไหนแล้วคนอื่น ชาวบ้านเขาจะรู้ว่าเราขายอะไร เรื่องนี้ไม่ต้องกังวลเลยแม้แต่น้อยนะครับ บริการนี้มีชื่อว่า Remake ครับ Remake คืออะไร Remake คือบริษัทสัญชาติเกาหลีและไปเปิดบริษัท แอล แอล ซี ในที่อเมริกาในรัฐเท็กซัสนะครับ เพื่อให้บริการในส่วนของโกดังครับ ในการเก็บของไม่ใช่บริการแค่การสต็อกของอย่างเดียวนะครับ แต่ยังรับบริการ return สินค้าจาก item ที่เราขายไม่ออก หรือมันใกล้หมดอายุยังหมวดอาหารเนี่ยก็มีกฎมี policy นะครับ ถ้าสินค้าอยู่ในคงคลังแล้วมีอายุวันหมดอายุเหลือต่ำกว่า ห้าสิบ วัน Amazon จะสั่ง return หรือสั่ง dispose ที่แปลว่าทำลายทันที ถ้าเราขายอาหารอยู่เยอะๆ แล้วเราโดนสั่งทำลาย เราเสียค่าทำลายอีกชิ้นละเหรียญกว่า และโดนทำลาย สองร้อย ชิ้นก็เท่ากับ สองร้อย เหรียญ เสียตังค์เยอะโดยใช่เหตุครับ ตัวคุณนั้นสามารถสั่งให้ Amazon return สินค้าตัวนี้ฟังดีๆนะฮะ return สินค้าตัวที่ขายไม่ออกหรือที่มันใกล้หมดอายุเนี่ยเข้าโกดังของ Remake ได้ เข้าโกดังแล้วยังไงต่อ เข้าโกดังแล้ว Remake จะเอาไปขายในช่องทางของเขาเองให้ หรือถ้าตัวคุณเป็นสินค้าประเภทธรรมดาที่ไม่มีวันหมดอายุ Remake เองเขาก็มีบริการในส่วนอื่นให้ยกตัวอย่างเช่นการ repackaging นะครับ ทำไมต้องการ repackaging เอาไปทำอะไรต่อ เพื่อที่จะได้ส่งเข้าคลัง Amazon เพื่อไปขายต่อ ทุกท่านถ้าติดตามผมมานานคงรู้อยู่แล้วแหละว่า การขายสินค้าบน Amazon ถ้าสินค้าตัวใดตัวหนึ่งมันขายไม่ออกจริงๆ อย่างยกตัวอย่างเช่นเราลงสินค้า สิบ ตัว มันจะมีออกทั้ง สิบ ตัวก็เป็นไปไม่ได้ มันก็จะมีตัวที่ไม่ออกแต่เราเป็นคนไทยไงเราอยู่ในไทย เราไม่สามารถเอาสินค้ามาคืนแล้วส่งกลับเข้าไปใหม่ได้ แต่ Remec ทำได้ครับ กด Return ไปที่เขา Amazon ก็จะตัดอายุคงคลังของคุณออกเลยทันทีปกติมันจะมีการเก็บ สาม เดือนนะครับ หนึ่ง ปี หก เดือน อันเนี้ยอันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องจ่ายค่าเช่าโกดังให้ Amazon เพิ่มเติมคิดเป็น cubic foot เลย ซึ่งก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ที่จะเริ่มบังคับใช้ในปีหน้าเป็นแบบจริง ๆ จังๆ แต่ถ้าสมมติว่าคุณไม่อยากโดนค่า strong fee สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี คุณสามารถ return ไปได้ที่ Remec แล้ว Remec จะจัดการครับแพ็คสินค้าให้คุณใหม่ แล้วส่งกลับเข้าโกดังให้คุณใหม่ โดยคิดค่าบริการที่ถูกแสนถูก ทุกท่านสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ Remec Return ได้เลยนะครับ remec return dot com ขึ้นตรงนี้ได้เลยครับ remec return dot com ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมบอกได้เลยครับ ว่าตั้งแต่ที่ได้รับการติดต่อจากเขามาเนี่ย ผมมองเห็นแล้วว่านี่คือประโยชน์ที่แท้จริง แก่ผู้ขายชาวไทยมากๆ ด้วยเหตุผลที่ว่าเราเสียผลประโยชน์ให้ Amazon ในด้านนี้มาเยอะละ คือถ้ามีบริการตัวนี้เราก็จะกล้าเสี่ยงที่จะทดลองขายสินค้าปริมาณเยอะๆมากขึ้น หรือลองที่จะเพิ่ม เอ เอส เค ยู จำนวนเยอะๆมากขึ้น นั่นหมายความว่าถ้าเรามีโอกาสลองในการลงสินค้าที่มันหลากหลายมากขึ้น มันหมายความว่าอะไรฮะ มันก็หมายความว่าเราสามารถที่จะเพิ่มโอกาสที่จะทำให้ Account ของเรามีสินค้าที่ขายดีได้เพิ่มมากขึ้นอีกเป็นกอง โดยที่เสี่ยงน้อยลงไงฮะ ใครจะไม่อยากได้ล่ะ ถูกต้องไหมฮะ ฉะนั้นนะครับผมสรุปให้ตรงนี้เลยว่า Remec Return คือบริการที่ให้เช่าโกดังนะครับ และรับคืนสินค้าและขายสินค้าให้ตัวคุณเองในกรณีที่คุณไม่รู้จะเอาไปขายใครแล้ว และคุณก็ไม่มีความประสงค์ที่จะเอาสินค้าตัวนี้ไปสต็อกที่โกดังบน Amazon เพิ่มเติม แต่ถ้าใครประสงค์เขาก็ทำได้ ฟังดีๆนะครับ ถ้าเขาเอาสินค้าที่เรา return ไปที่โกดังเขาแล้ว เขาจะให้ผลตอบแทนเรายังไง เราจะได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้นะครับ คือถ้าสมมติคุณตั้งราคาขายไว้ที่ สิบ เหรียญแล้ว Remec ขายให้คุณได้ เขาจะขอชาร์จ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มันก็เหมือน Amazon ขายสินค้าให้เราเลย ไม่ต่างอะไรกันเลยครับ และการขายผ่าน Remix ไม่เสียค่าโฆษณาด้วย คุณได้ เจ็ด เหรียญ Remix เขาได้ สาม เหรียญ หลังจากนั้นคุณไปผูกบัญชีกับ Remix ให้เรียบร้อย เขาก็จะโอนตังผ่านเขาให้ธนาคารของคุณโดยตรง หรือ payoneer ที่คุณไปผูกไว้ได้โดยตรงเลย แบบนี้ค่อนข้างที่จะแฟร์ เพิ่มโอกาสในการขายสินค้าให้เราด้วย ก็ดีอะครับ คือถ้าสมมุติอ่ะคุณขายไฟฉายสักชนิดหนึ่งแล้วกัน สินค้าตัวนี้แม่งขายไม่ออกจริงๆอ่ะใน Amazon อ่ะ แล้ว Remix เอาไปขายให้คุณอ่ะ โดยที่คุณไม่ต้องยิง ad ไม่ต้องเสียค่ายิง ad อะไรใดๆทั้งสิ้นอ่ะ คุณตั้งขาย สิบ เหรียญอยู่แล้วบน Amazon อ่ะ ถ้าสมมติคุณไปยิง ad อะไรเพิ่มเติมอีก คุณก็โดนหักเพิ่มเติม แต่เนี่ยคุณตั้งขาย สิบ เหรียญ คุณได้ไปเลย เจ็ด เหรียญ และให้ Remix เท่านี้ ค่าบริการไม่มีอะไรที่จะต้องเสียมากกว่านี้แล้วนะครับ get ภาพไหมฮะ ผมก็เลยมองว่าถ้าไม่เอาเรื่องนี้มาบอกทุกคนว่ามันมีบริการแบบนี้เกิดขึ้นบนโลกนี้แล้ว แล้วเหมาะสมกับประเทศไทยหรือ seller ไทยอย่างเรามากๆ ผมคงจะรู้สึกเสียใจไปตลอดที่ผมรู้เรื่องนี้แค่คนเดียวนะฮะ ผมอยากให้ทุกๆท่านได้ลองใช้กันว่ามันเป็นยังไง มันมีความพิเศษยังไง และมันจะช่วยในธุรกิจเราได้ยังไงกับบริการตัวนี้ ผมอยากจะบอกเลยว่าหลายๆตัวหลายๆสินค้าที่ติดต่อมาไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ เพียงแต่ผมยังมองไม่เห็นว่าลูกค้าของผม หรือ seller ที่ผมดูแลอยู่ หรือคนที่ติดตามผมอยู่เนี่ยจะได้ประโยชน์จากมันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไง โดยที่ไม่ได้ขูดเลือดขูดเนื้อกันมากเกินไปอะฮะ นี่คือสิ่งที่ผมจะรับนะครับ ฉะนั้นถ้ามีสปอนเซอร์นะครับ รายไหนก็ตามที่คิดว่าสินค้าของตัวเองมีประโยชน์ต่อ seller ชาวไทยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็น seller ชาวไทยที่อยู่ในไทยหรือ seller ชาวไทยที่อยู่ในอเมริกาก็ดีนะฮะ ถ้ารู้ว่ามีประโยชน์จริงๆ แบบนี้ติดต่อมาได้เลยครับ ผมพร้อมช่วยเสมอพร้อมที่จะโปรโมทให้บริการของตัวท่านเองได้โด่งดัง แล้วก็จะเป็นกระบอกเสียงให้ตัวสินค้าหรือตัวบริการของตัวท่านเองด้วย ตอนนี้ทุกๆท่านคงรู้รายละเอียดคร่าวๆแล้วแหละครับ ว่ามันมีประโยชน์ยังไง วิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้นะครับ นั่นคือการสมัครครับ ผมจะพาทุกคนไปสมัคร ทุกคนสามารถสมัครแล้วลิงก์ Account ของตัวท่านกับบริการของ Remix ได้ตามนี้เลยนะครับ ไปดูกันเลยครับ แรกนะครับ คลิกเข้าไปที่ remake return dot com slash en นะครับ เลือกภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เลือกกด sign up นะครับ เพื่อสร้างข้อมูลสมาชิกที่จะเอาไปลิงก์กับ Account บน Amazon กรอกข้อมูลกด Stop out นะครับ ตามเว็บไซต์ที่ผมให้นี้ให้เรียบร้อย ผมจะเน้นในส่วนเดียวเลยก็คือตัว Promotion Code เนี่ยนะครับ ให้ใส่ชื่อ Aczit ได้เลยนะครับ A C Z I T ถ้าคุณไม่ใส่คุณจะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์อะไรใดๆจากเขาเลย แต่ถ้าคุณใส่ Aczit ไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ตัวคุณเองจะได้นั่นก็คือเครดิตเป็นมูลค่าเงิน ห้าสิบ เหรียญนะฮะเวลาเกิดค่าใช้จ่ายยกตัวอย่างเช่นสินค้าคุณขายได้แล้วคุณรู้อยู่แล้วแหละว่ามันแบ่งกัน เจ็ดสิบ สามสิบ คือคุณได้ เจ็ดสิบ เขาได้ สามสิบ ตัว Remix เนี่ยแต่ถ้าสมมุติว่ามีการชาร์จเกินแบบ สองร้อย เหรียญประมาณนี้แล้วเขาก็จะเอาสิ่งที่คุณได้ตอนนี้ถ้าคุณไม่กรอกโค้ดถ้าคุณกรอกโค้ดตรงนี้ห้าสิบเหรียญเขาก็จะให้คุณจ่ายแค่หนึ่งร้อยห้าสิบประมาณนี้ครับถ้าไม่กรอกโค้ดจะไม่ได้เครดิตฟรีห้าสิบเหรียญนะฮะแต่ถ้าคุณทำเรียบร้อยเสร็จปั๊บคุณจะได้เครดิตห้าสิบทันทีเลยโอเคครับไปต่อครับ กด accept ให้เรียบร้อยแล้วกด next นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการ connect นะครับเข้าสู่เว็บไซต์ของ Amazon นะครับ แล้วก็ log in your account Amazon เพื่อที่จะเชื่อมบัญชี Remix กับ Amazon เข้าไว้ด้วยกันดูตามเลยนะครับแล้วก็ฟังเสียงผมคลอคลอเอานะครับทำไมถึงต้องทำแบบนี้เพราะว่า Remix เองนะครับเขาเป็น Amazon Partner นะครับที่อยู่ในระบบของ Amazon อยู่แล้วฉะนั้นไว้ใจได้นะครับพอมาถึงหน้านี้กรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยคุณก็จะได้ที่อยู่โกดังของ Remix ครับขั้นตอนต่อไปครับให้คุณเอาที่อยู่โกดังของ Remix ที่ปรากฏขึ้นนี้ไปใส่ใน Auto Removal ของ Amazon Seller Central หรือกดปุ่มนี้เลยก็ได้ครับมันก็จะลิงก์ไปหน้าจอที่ถูกต้องให้เองเนี่ยฮะ Don't check both button นะฮะ กดออกให้หมดครับคลิกตามเขาให้เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นก็มากรอกที่อยู่นะครับ กดคำว่า return นะฮะโดยปกติคนไทยทั่วไปเองจะถนัดคำว่า dispose มากกว่า copy ครับ full name อีเมลนะครับไม่ใช่อีเมลเขานะอีเมลที่เราสมัครนะมันจะขึ้นไว้หน้าจอแบบนี้นะฮะ อ่าหลังจากนั้นนะครับ copy ครับ พูดได้ง่ายก็คือ copy ที่อยู่ในหน้านี้เป็นข้อมูลของเขานั่นแหละ เออ มาให้หมดแต่ full name เนี่ยเป็นชื่อเราอีเมลเป็นชื่อเรานะครับ ทำตามขั้นตอนไปได้เลยครับ Amazon เขาอาจจะถามเยอะกว่าที่โปรแกรม Remix จะมีให้นะฮะแต่ดูด้านหน้าแล้วกันนะฮะว่ามันเป็นหัวข้อไหนกันแน่ Country ก็ ยู เอส ครับ Phone Number Copy ได้เลย หลังจากนั้นปุ่มอัปเดตจะทำงานครับกดอัปเดตครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ในหน้าจอของการ add ที่อยู่นะครับ หลังจากนั้นครับคลิกลงมาเรื่อยๆครับ แล้วกด Confirm ครับ แล้วกด Sign in อีกรอบหนึ่งนะครับ Login ไอ ดี กับ Password ที่คุณสมัครไว้ ในหน้าต่างพวกนี้นะครับอ่ะผม stop ให้แป๊บหนึ่งในหน้าต่างพวกนี้คุณสามารถที่จะมาดูรายละเอียดได้หมดเลยนะครับ ว่าคุณขายสินค้าได้เท่าไหร่ ฝากขายได้เท่าไหร่ เขาแบ่งเงินให้เท่าไหร่ มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ สามารถมาดูตรงนี้ได้หมดเลย ซึ่งระบบตรงนี้มันลิงก์กับสิ่งที่คุณกด Return ใน Amazon หรือเป็นระบบ auto ลิงก์เข้ามาตรงนี้โดยอัตโนมัติ มันก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้แหละครับ และเวลาของเข้าหรือของเข้าโกดังเขาแล้วอะไรต่างๆ มันจะมีเมลเด้งไปที่คุณว่าของเข้าเรียบร้อยแล้วนะ แล้วเขาขายของออกได้เท่าไหร่กี่ชิ้น มี เอส เค ยู ไหนบ้าง นี่คือประมาณนี้เลยครับ ผมว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างที่จะสะดวกและได้ประโยชน์มากๆกับคนไทยที่สุดละ อ่ะ ดูต่อเลย เนี่ยครับ คุณก็สามารถใส่ payoneer ของคุณได้เลยนะครับ ตรงนี้ โอเคครับ ได้ดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ก็ไปทำตามในวิดีโอกันได้เลย ลิงก์ account กันให้เรียบร้อย ผมเชื่อว่าบริการตัวนี้มันจะทำให้ผู้ขายอย่างเราเนี่ยสบายใจมากขึ้น แล้วก็จะได้มีโอกาสในการทดลองตลาดที่หลากหลายมากขึ้น กล้าเสี่ยงมากขึ้น ยิ่งเสี่ยงกล้าเสี่ยงมากขึ้น นั่นหมายความว่าโอกาสที่เราจะสำเร็จนะครับในการขายสินค้าบน Amazon มันก็จะมีโอกาสที่จะสำเร็จเร็วมากขึ้น อาจจะไม่ได้นานเหมือนที่ผมบอกในปัจจุบันแล้วจะต้องสำเร็จ สอง ปี สาม ปีขึ้นไป ถ้ามีบริการตัวนี้เพิ่มเข้ามาทุกๆท่านก็สามารถใช้บริการของเขาได้ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าของมันจะขายไม่ได้ ยังไงเขาการันตีว่าขายได้อยู่แล้ว ถ้าเขาทำไม่ขายได้คุณก็ได้รับส่วนแบ่ง แบ่งให้เขาแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง ย้ำอีกรอบนึงนะครับ โค้ดที่ผมบอกในเว็บไซต์นั่นนะครับ ถ้าใครตามไม่ทันนั่นก็คือในระหว่างที่กรอกรายละเอียดต่างๆ ให้ใส่โค้ดของชื่อช่องผมไปเลยนะครับ Aczit A C Z I T ท่านจะได้รับเครดิต ห้าสิบ เหรียญไม่ใช่เงินคืนนะฮะ เอาไว้ถ้าสมมุติว่าเขามีการเรียกเก็บจากตัวท่าน สองร้อย เหรียญเขาก็จะหัก ห้าสิบ เหรียญนี้ออกเลย ถ้าไม่กรอกโค้ดตรงนี้นะครับ ก็จะไม่ได้ครับ วันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการครับ กับ Remake นะครับผมบริษัทเกาหลีที่ไปเปิดโกดังในอเมริกานะครับ ก็มาร่วม collab กับ Aczit นะครับ ยินดีมากๆที่ได้ร่วมงานกัน ส่วนรายละเอียดเหมือนเดิมครับ ถ้าใครอยากให้ผมเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวในการขายสินค้าบน Amazon ให้ติดต่อช่องทางด้านล่างนี้ได้เลย สาม หมวดหมู่ด้วยกันที่จะต้องจ้างผม หนึ่ง ปี หนึ่ง Grocery and Food สอง Health and Personal Care และ สาม Pet Supply หมวดอื่นๆที่ไม่ได้พูดถึงตรงนี้สามารถจ้างเพียง หก เดือนได้เลย โอเคไหมฮะ ติดต่อจ้างงานได้ที่ตรงนี้ แล้วก็ผมจะลงคลิปนะครับ Aczit ที วี รู้อยู่แล้วว่าลงทุกวันอังคาร แต่ส่วนวันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัสเนี่ยจะลงเป็นคลิปสั้นนะครับในช่องทางของ Aczit ตรงนี้นี่แหละกดไลค์ Subscribe และแชร์ไว้ด้วย ส่วนคลิปสั้นอีกช่องทางหนึ่งแต่เป็นคนละคอนเทนต์ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะฮะไปที่แอปสีดำได้เลยครับเป็นคลิปสั้นๆครับส่วนใครนะครับที่กำลังลังเลว่าจะจ้างคุณต้อมในปีนี้ หรือจ้างคุณต้อมไว้ก่อนดีไหมแล้วปีหน้าค่อยไปลุยถ้าพร้อมแล้วค่อยไปบอกคุณต้อมผมบอกตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วครับว่าการขายสินค้าบน Amazon ในปีหน้ามันจะง่ายขึ้นอีกเป็นกองเพราะว่าตอนนี้เขาได้ร่วมมือกันกับ Facebook และ Meta เรียบร้อยแล้วนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยมีช่องทางในการโฆษณามีช่องทางในการบอกเล่าเรื่องราวสินค้าง่ายขึ้นและมากขึ้นมันจะทำให้ตัวท่านทำงานง่ายขึ้นเป็นกองโดยที่ไม่ต้องไปแบบปวดหัวเรื่อง Amazon เพียงอย่างเดียวหรือใช้ traffic บน Amazon เพียงอย่างเดียวนะครับสมัครไว้ก่อนได้นะครับหรือจ้างผมไว้ก่อนได้สะดวกไปเริ่มในสามเดือนแรกปีหน้าก็ค่อยแจ้งทีมงานทำไมถึงต้องมาเน้นย้ำแบบนี้เพราะปีหน้าตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไปผมจะปรับราคาบริการที่ปรึกษาตั้งแต่หกเดือนและหนึ่งปีเพิ่มขึ้นทุกหมวดหมู่ครับเพราะตัวผมเองผมรู้สึกว่าผมทำงานหนักและก็จริงจังกับงานตรงนี้เกินไปละโดยที่ลูกค้าบางคนเขารวยครับเขาจ่ายเงินผมมาแล้วไม่เรียนก็มีอันนี้เรื่องจริงเลยเซ็นสัญญากันเรียบร้อยแต่ไม่เรียนก็มีนะครับผมก็เลยจะต้องเรียกค่าตัวเพิ่มให้สูงขึ้นอีกนิดนึงเพื่อที่ให้เขาเห็นคุณค่าของเงินและใส่ใจกับสิ่งที่เขาจ้างผมมาโอเคนะฮะรีบสมัครกันเข้ามาในเดือนนี้เดือนมกราจะมาขอราคาเดิมผมไม่ให้ทุกกรณีนะครับจะเป็นราคาใหม่เท่านั้นถ้าอยากติดต่อจ้างงานผมย้ำครั้งสุดท้ายติดต่อได้ที่ตรงนี้เลยครับวันนี้สำหรับ Aczit ที วี และ Remake ลากันไปเท่านี้ครับกดไลค์กด Subscribe และแชร์ให้ผมด้วยอย่าลืมไปใช้บริการเขากันเยอะนะฮะเป็นประโยชน์ต่อคนไทยจริงๆสวัสดีครับ